ครับก็สวัสดีครับ FC ทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวจะพามา โหลดหน้า110i ตัว 2021 นะครับ รถคันนี้ดุมหนานะครับดุมหนาที่เห็นอยู่นี่คือ ใส่ดุมของตัว 2019 2020 ใส่มาได้ตั้งแต่ตัว 2009 นะครับเหมือนกันหมด 2009 ถึง 2020 เอามาใส่ 2021 ได้ นี่นะครับดุมแบบนี้นะครับที่ใส่กระปุกไม้แต่ว่าเราบ่ใส่นะครับเราใส่บูทแทน นี่จะมาโหลดโช้คนะครับก็เริ่ม จะเฮ็ดให้ดูทุกขั้นตอนนะครับก็เริ่มจากถอดน็อตใต้บังโคลนของตัว 2021 จะเป็นน็อตเบอร์ 10 ปกติถ้าเป็นตัวเก่า จะเป็นเบอร์ 8 ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 10 แต่ว่าน็อตที่ยึดบังโคลนหน้าด้านข้างจะเป็นเบอร์ 8 เหมือนเดิม ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้ดูทุกขั้นตอน ตัวด้านข้างนี้เป็นเบอร์ 8 นะครับ หัวเบอร์ 8 แต่ว่าน็อตเป็นเบอร์ 10 นะครับ เกลียวเป็นเบอร์ 10 หลังจากที่ถอดน็อตแล้วนะครับให้ดึงบังโคลนออก โดยการจับด้านล่าง แล้วก็ทางออก แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ บล็อกเบอร์ 14 หมุน คันนี้จะแน่นนะครับแน่นมากเลย ปกติแล้วถ้า เอาประแจธรรมดามีโอกาสที่มันจะออกยากแล้วก็น็อตมันจะหลุด แนะนำว่าเอาเป็นบล็อก แล้วก็ต่อดามบล็อกให้มันยาวนะครับจะได้บ่ต้องใส่กำลังหลายแรงหลายในการหมุน น็อตสามารถใส่ได้ตัวเดียวนะครับถ้าน็อตเดิม ถ้าอยากใส่2ตัวก็ เกียร์นะครับเกียร์น็อตตัวบนออก ให้มันกิ้วลงเพื่อที่จะลบกับโชคได้นะครับ เกียร์อยู่ตรง ที่มันบ่มีเกลียวนะครับเกียร์ออก ก็สามารถใส่น็อต2ตัวได้นะครับ น็อตตัวบนเอาออกนะครับมันถึงจะเอาโชคขึ้นได้ หลังจากนั้นก็เอาไขควงแบนนะครับ ถ้าแกนโชคมันหลุดบ่ขึ้นเอาไขควงแบนมาตีทางออก แล้วก็ ถึงโหลดได้นะครับ ดันขึ้นนะครับก็นี่โหลดอยู่ประมาณ1นิ้วนะครับ ลูกค้าให้โหลดแค่1นิ้ว นะครับ1นิ้วก็ประมาณนี้นะครับ มันโชคมันนิ่มเวลาเราขึ้นนั่ง มันจะยุบลงก็ ถ้าคนน้ำหนักหลายก็แนะนำว่า1นิ้วก็พอนะครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นนั่งรถแล้วโชค มันจะยุบลงระยะการเด้ง ที่เหลือมันก็จะพอดีนะครับ แบบนี้นะครับก็ ทำเหมือนกันสองข้างนะครับ สังเกตจะเหลือน็อตตัวเดียวนะครับ เพราะว่าตัวบนบ่ได้เกียร์ ถ้าเราเกียร์เราก็สามารถใส่ได้2ตัว แต่ถ้าบ่เกียร์ก็ใส่ตัวเดียวตัวเดียวก็ใช้งานปกติครับบ่มีปัญหาหมุนให้แน่นนะครับแน่นแน่นที่สุด นี่นะครับ ถ้ามันหลุดบ่ขึ้นนะครับดันบ่ขึ้นเท่ากับเอาไขควงแบนมาตีใส่ตรงร่อง ให้มันทางออกนะครับ ทางออกแล้วเราก็สามารถดันแกนขึ้นไปด้านบนได้ นี่นะครับ เป็นวิธีง่ายๆ โหลดประมาณ1นิ้วนะครับ การที่จะดูว่าเราโหลดสองข้างเท่ากันหรือบ่เท่ากันต้องดูที่เพลานะครับนี่เพลาสามารถโหลดไปโหลดมาได้แบบลื่นนะครับ แสดงว่าโหลดเท่ากันก็หมุนน็อตให้แน่นนะครับ ก็ใส่ตัวที่ ใส่บล็อกหมุนให้มันแน่นเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนต่อไปตัดนะครับ ตัดบังโคลน ระยะการตัดก็ดูเหมือนที่ผมตัดนะครับ มันจะออกมาพอดี ถ้าบ่มีหินเจียก็ใส่ใบเลื่อยตัดเหล็ก หรือว่ามีวิธีดีกว่านี้ หรือว่าใส่ ตัวลูกบล็อก เจาะก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าลูกบล็อกหรือว่าลูกอิหยังบ่แม่นลูกบล็อก เขาเรียกอิหยังบุ ตัดให้มันพอดีนะครับ ดูประมาณที่ผมตัด ตัดเทื่อเดียวแล้วนะครับบ่ต้องแก้อีก สามารถใส่ได้พอดี ครับตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ นี่รอยตัดกับประมาณนี้ สามารถใส่ได้พอดีนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบบังโคลน ประกอบน็อต ก็ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอารถให้ดูนะครับ หลังจากที่เฮา โหลดเรียบร้อย โหลดหน้า1นิ้ว โหลดหลังใส่หูโหลด สภาพจะออกมาประมาณใดนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดู หลังจากนั้นก็ประกอบล้อใส่ สังเกตดุมจะเป็นตัวของ ตัวรถตัวก่อนนะครับ สามารถใส่กันได้ หลายๆคนถามมาว่าใส่กันได้หรือบ่ได้ก็ใส่ได้นะครับ แค่เฮาบ่ได้ใส่ กระปุกไม้บูทก็ใส่เหมือนเดิม ระยะบูทก็เหมือนเดิมเท่ากัน สามารถเอาตัวของตัว 2009 ถึง 2020 มาใส่ได้เลยสำหรับตัว 2021 สามารถใส่ดุม 2009 ถึง 2020 ได้ ก็แค่บ่ใส่กระปุกไม้เพราะว่าตัวใหม่มันบ่ใส่กระปุกไม้อยู่แล้ว คนใดที่เป็นรถตัวท็อปถ้าบ่มีดุมตรงรุ่น ก็เอาตัวของตัวเก่ามาใส่ได้แต่ถ้าอยากใส่ก็ใส่ของตัว คลิก นะครับใส่ของคลิกตัวเก่านะครับ สามารถใส่กันได้ นี่ เรียบร้อยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูดุมใกล้ๆ นี่ เป็นของตัวเก่าเพราะว่ามันมีร่องของกระปุกไม้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะเอาภาพรวมให้ดูหลังจากที่เราโหลด หน้าโหลดหลังเรียบร้อยทรงจะออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับยางรถคันนี้ล้อหลัง 60/90 ล้อหน้าน่าจะประมาณ 50/100 นะครับ น่าจะล้อหน้า 50/100 หลัง 60/90 ก็ทรงก็ออกมาประมาณนี้ข้างหลังใส่หูโหลด ด้านหน้าโหลด1นิ้ว ภาพรวมๆก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ภาพนี้ใส่โกโปรไทยนะครับสีเลยเป็นแบบนี้ โอเคจังไดก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ